สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการดูแลบัวที่ปลูกค่ะ อันนี้เป็นก่อนหน้าที่ดาวจะใส่ปุ๋ยนะคะ หลังจากที่ดาวใส่ปุ๋ยสูตรนี้แล้วเนี่ยนี่จะเห็นว่าบัวเราเนี่ยงามขึ้นแล้วก็ออกดอกหลายดอกเลยค่ะ แล้วก็ขอบอกนะคะว่ากระมังนี้เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้วนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนดินค่ะ เดี๋ยวมาดูสูตรดีๆ ที่ดาวจะมาบอกกันค่ะ และสูตรปุ๋ยที่เราใช้ในการบำรุงบัวนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ อันนี้เป็นปุ๋ยหมักนะคะ ที่เราทำไว้ตั้งแต่คราวก่อนค่ะ ก็ไปดูคลิปดาวได้นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะที่เราลงไว้นะคะ แล้วก็ที่เราเติมเพิ่มเป็นพิเศษก็คือตัวนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นผงชูรสนะคะ เราเติมไป1ช้อนชาค่ะ ในผงชูรสนะคะ ก็จะมีพวกธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมด้วยนะคะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเจริญงอกงามดี แล้วก็ยังมีพวกกรดอะมิโนด้วยค่ะ ช่วยเร่งดอกนะคะทำให้ดอกเยอะดอกดกด้วยค่ะ เมื่อเราใส่เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็จะผสมทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ เมื่อผสมให้เข้ากันเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ดาวก็จะใช้ตัวนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นใบตองค่ะ ดาวเอาใบตองแห้งนะคะ หรือว่าท่านผู้ชมอาจจะใช้ใบไม้ใหญ่ๆ แห้งๆ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ สำหรับการทำนะคะ ก็ห่อแบบนี้ค่ะ ใช้งานฝีมือหน่อยนะคะ ถ้าใครเคยห่อขนมเนี่ยจะง่ายเลยนะคะ นี่ห่อแบบนี้เสร็จแล้วดาวก็จะพับไปพับมาแบบนี้ นี่ค่ะ พับมาพับไปแบบนี้นะคะ นี่ก็จะได้เป็นก้อนแบบนี้ค่ะ หลังจากที่ได้เป็นก้อนแบบนี้เราก็เอาไปใส่บัวของเราได้เลยค่ะสำหรับบัวนะคะ อย่างถ้าเขามีดอกร่วงไปแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเด็ดก้านทิ้งเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ออกดอกใหม่เราไม่ต้องการเม็ดนะ เพราะว่าถึงจะมีเม็ดเม็ดเขาก็ฝ่อค่ะ ตัดออกเลยนะคะ แล้วก็เวลาดอกบัวเนี่ยหล่นลงไปในน้ำเก็บออกด้วยค่ะ เพราะว่าจะทำให้น้ำเนี่ยเน่าเสียได้นะคะ แล้วก็พวกใบบัวที่ เหลืองๆเน่าๆนะคะ ที่ลอยอยู่ในน้ำเนี่ยเราก็เก็บออกให้หมดเลยนะคะ ส่วนใบที่ลอยอยู่ผิวน้ำเนี่ยท่านผู้ชมเอาออกได้นะ เพราะว่าช่วงแรกๆที่ดาวเอาไว้ก็เพราะว่าจะได้ช่วยบังแดดนะคะ ไม่ให้น้ำร้อนเกินไปค่ะ แต่ตอนนี้ใบบัวของเราเนี่ยขึ้นสูงแล้วนะคะ สามารถบังแดดได้แล้ว ส่วนที่ติดข้างล่างก็ไม่จำเป็นแล้วค่ะ และนี่นะคะก็คือที่เราทำไว้ก้อนแบบนี้นะคะ เรายัดลงไปเลย เวลาท่านผู้ชมเอามายัดดินในบัวนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเขาเป็นบัวหลวงค่ะ คือไหลเขาจะอยู่รอบๆกระถางนะคะ เราก็จะยัดไว้ที่รอบๆกระถางค่ะ ใส่ประมาณ3ช้อนนะคะ แบบนี้ให้พอดีพอดีแบบนี้แล้วก็ห่อเสร็จแล้วเอาไปยัดรอบๆกระถางค่ะ เวลายัดเนี่ยก็ยัดให้ทั่วๆกระถางนะคะ เอ้ยทั่วๆกระมังค่ะไม่ใช่กระถางเนาะ นี่เวลายัดลงไปเนี่ยให้ลึกอยู่ที่ประมาณ 2-3 เซนนะคะเพราะว่ารากเขาจะอยู่ประมาณแถวแถวนั้นนะคะ อันนี้เราก็จะ ให้ดูนะ อัดยัดให้ทั่วๆกระถางเอ้ยทั่วกระมังค่ะก็คือกระมังลูกนี้เนี่ยเราจะยัดไปประมาณ 5-6 ลูกค่ะรอบๆกระมังนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ และอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะที่เราใช้ประจำเลยก็คือตัวนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะเราก็จะเติมลงไปในน้ำด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยจะช่วยปรับคุณภาพน้ำนะคะเติมจุลินทรีย์ให้กับน้ำ นี่ และตัวช่วยทำให้น้ำใสนะหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไปเนี่ย เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะอันนี้เป็นสารส้มค่ะช่วยดีมากๆเลยนะคะตัวนี้จะช่วยทำให้ตะกอนที่ลอยอยู่เนี่ยตกลงไปข้างล่างค่ะแล้วก็ยังช่วยให้น้ำใสนะคะบัวชอบน้ำใสค่ะเราจะแกว่งลงไปในน้ำนะก็คือนับ1 ถึง 10ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวมาดูตอนเช้ากันนะคะและนี่นะคะหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยแล้วก็ บำรุงนะคะเมื่อวานนี้ แกว่งสารส้มด้วยค่ะจะให้ดูน้ำนะ ใส่กิ๊กเลยค่ะบัวเขาจะชอบน้ำใสๆแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ไม่มีตะกอนแขวนลอยๆให้เห็นเลยค่ะนี่นะคะใสมากๆเลย แล้วก็บัวของเราก็จะงามด้วยค่ะสูตรปุ๋ยนี้นะคะเราใช้อยู่ที่เดือนละ 1-2 ครั้งค่ะเราก็ดูเอานะว่าถ้าบัวเราเริ่มโทรมเนี่ยเราก็เอามาใช้ได้ค่ะเห็นไหมคะออกดอกเยอะเลยค่ะ แล้วก็กำลังแทง ใบขึ้นมาก็มีนะคะ วิธีนี้เนี่ยง่ายมากๆกับการปลูกบัวค่ะแล้วก็การบำรุงดูแลนะคะท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะจะได้มีบัวงามๆเอาไว้ประดับบ้านกันค่ะสวัสดีค่ะ